เอาหมุนหมุนไงอะรามจำชำอะรามจำจำ
ไปยามามา
โอโรปัสทำไงโอโรปัส โอโรปัส
ไปตามตามตามไปยาตามตามดิงดงดิงดง ไปยาตามตามดิงดงไปยาดิงดง อีกก็ไปรถดิง ดิง ดิง
อะไรก้อน
ดูปะดูจีเจ๊ก็ไปเลย ดิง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  ไปตามตามตามดิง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  ดิงดิงดิงป๊าป๊า ป๊าดูสีเจ๊ก็ไปดิงไปดิงไปเลย ดิงดิงดิง ลูกปังไปจีเจ๊ก็ไปดิง ลูกปัง สาม จีเจ๊ก็ดิงไปเลยเย้ เย้
หากว่าเราสบายต้องตบมือพาม
ป๊าป๊าดิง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  ดิง อะไรดี แต่ดำดำดำ
ไม่เอาตกตกเพื่อนมือ เพื่อนมือ
ต้องหมอ
ได้
ต้องตาย
หมูปัง
เอาหมอต้องตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องตาย
ร่มใครไม่รู้
ร่มมันเสียแล้วลูก
ต้องตายแก่
เออ
ตกมาล่ม
มันเกือป่ะ
ต้องตายแก่
เกือวะ เจอแก้ว แก้วมาส่งละ ซอยเจ็ด เดินเอาไหมลูกนั่น
นี่มันไม่เดินล่ะ
ไม่ยอมเดิน งี่เง่า
ไปจอดตรงนี้นะครับ
ครับ <laughs> ดีเลย เดินไหมครับ ดึง เก่งเดี๋ยวคุณครูเห็นนะลูกเร็วๆลงเร็ว เออดึงข้างล่างข้างล่าง
สวัสดีครับเหรอ มานี่ไง
ค่ะ
มานี่กัน
ดีใจดีใจ
สวัสดีครับ อุ้ยมีขนมด้วยกินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหมคะ เอาใส่ปากให้หมดสวัสดีครับตากับยาย สวัสดีครับไป
เองยังไม่กินข้าวเลยกินขนมทำไม
แล้วคุณตาครับ ไอ้น้องม่อนเขามีฉีดอยู่ที่โรงพยาบาลบางจาก
จ้าก็ไม่ต้องฉีดไม่เป็นไร
เพราะเขาเป็นในนี้ด้วยไง จี ซิก
จี ซิก ใช่ใช่ถ้าเกิดเป็น จี ซิก ต้องมาวัคคู่วัคซีน
ครับ
ไป
เพราะเขามีฉีดอยู่ ที่บางจาก
ได้ได้
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี้น่าจะเป็นแทงน้ำนะครับ เป็นแทงน้ำขนาดใหญ่นะครับสร้างเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ โอ้โห บ่อสูบน้ำนี้สร้างมาก่อนผมเกิดอีกนะครับ น่าจะก่อ น่าจะก่อด้วยปูนเนาะ ฝั่งด้านโน้นก็ยังมีกุฏิอีก สามหลังนะครับ
มาของกิน
ก็เป็นกระรอกเลี้ยงไม่ใช่ ไม่ได้เลี้ยง กระรอกธรรมชาติ มาหากินตามบ้านคน
ไม่ เออเออ
ตัวเองไปดูปูน
เออ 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 อืมเออเอออืมเก่งอืม เออเออ เออ
ติ๊กต่อยแม่ติ๊กต่อยมวยติ๊กต่อยแม่ติ๊กต่อยมวย
โอ้ย
ติ๊กต่อยแม่ติ๊กต่อยมวยติ๊กต่อยแม่ ติ๊กต่อยแม่ติ๊กเตี้ยวเตี้ยวติ๊กต่อยมวยเตี้ยว
อืม ได้ไป
ติ๊กต่อยแม่เตี้ยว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 
ว้าวว้าวว้าว อืมอืม
ติ๊กต่อยมวย ติ๊กต่อยแม่เตี้ยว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 
อ่ะเต้นอะไรเนี่ยอารามทำทำอารามทำทำเต้นไง
เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว
อารามทำทำอารามทำทำอ่ะ
ไปได้กันจ้ะ
เต้นเป็นไหม
แต่ดำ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 หมุนหมุนหมุน
เออหมุนหมุนอารามทำทำอารามทำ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 
ไปยำดำดำปาปาตาแกงขาปาแกงขา
เออ เก่งเก่งลูกเก่งมาก เอาเต้นอารามทำทำ
ไปยำดำดำไปยำดำดำหมุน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 อ่ะ
เออ เออ
ไปยำดำดำไม่แม่ เรียกไปยำแม่ ไปยำแม่ ไปยำแม่ ยังไปยำแม่เตี้ยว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 ไปแม่เตี้ยวเตี้ยว ติ้ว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  ตีไก่แม่ตีไก่มองติ้ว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 ตีไก่นะ
เมาแล้ว
พอแล้ว
อะไร
ส่งมาเลย
ยังไม่ต้องลง
ไม่ไม่
ซื้อนี่ซื้อขนม
ไปดีไป
ไม่ต้องเอาของเล่นนะไม่มีตังค์จ่ายนะของเล่น กินขนมได้
ไป
ยืนเฉยๆก่อนรอรถตาก่อน ไปที่ไหนดี
อ้าว
อ้าวอย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมันคันอย่าจับ
ป้าจริง
ไม่จับไม่จับมา
ป้าจริงมากเลย
น่ากินอะไรมันใช่ของกินที่ไหนแล้วพูดไปเรื่อย ยืนรอก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น
ได้
หืม
บ่อย
ปล่อยอะไรเขาจะโดนนะอ่ะอ่ะอ้าวเจ็บตัวเลยร้องแบบเมื่อคืนเนี้ย เดี๋ยวให้เขามาอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
อ้าวอืม
แต่ไปแล้ว
อยากจะลองของ
เก็บไปแล้ว
ก็เกือบไปแล้วเดี๋ยวยายบอกแล้วไปขึ้นข้างหน้าแล้วหน่อย
ตะบ้าตะบ้า
หยุดหยุดหยุดไปขึ้นดิ
ตะบ้าตะบ้า
ตะโมหยุดไปหยุดไปเลยตะโม มาขึ้นขึ้นที่ไหน
ไปใหญ่ด้วย
ขึ้นข้างหน้าไป ขึ้นข้างหน้า
เรื่องมานี้
ยายไม่ไปได้ไหม เอาป่ะ
ตาตาบาตา
ไปเหรอขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอ ก็จะเดินเอาแล้วเนี่ย เปลืองน้ำมัน
มาด้วย
เดินเอาไม่ได้เปลืองน้ำมัน
เจ็กโต้
ระวังรถลา มองไม่เห็นรถเลย มองไม่เห็นรถค่อยๆ
ต่อด้วยต่อ
ทางปากทาง โอ้โห ดอกอะไรแดงๆนั่นน่ะ
ดอกจาน
ฮะ
ดอกจาน
ดอกจาน ใช่ดอกจานหรือดอกหางนกยุงป่ะ
ได้
อืม
เจียง
ซื้อของบัน
มากกว่านี้ดี
ร้านค้า
เดียว
แดดจ้าเลย
แต่บ้าบ้าไปเอา
จ้าเลย
แต่บ้าบ้ารักเรามุกแล้วเดี๋ยว
โอ้จอดล่มๆนี่เนี่ยจอดล่มๆ
เออ เดี๋ยวไปร้องนี่
อืม
เดี๋ยวไปร้องดิ
เขาไม่ได้นอนโอ้ยไปใกล้ทำไม
ได้ไม่ร้องก่อนดิ
ไปซื้อของ เอาอะไร มีปลาหางยุง
ได้อย่างหนึ่งด้วย
เอาปลากระป๋องหนึ่งป๋อง
ไม่อยาก
เอา โรซ่ามั่งลองดู ซื้อของ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาเอาอะไรน้องมันเอาขนมอะไร ไม่ต้องเอาของเล่นเมื่อวานเอาไปกระจายแป๊บเดียว
โตไหมจ๊ะ
โสมมาขวดหนึ่งก็ได้กินไปแล้วแหละ
เอาไหมอ่ะแล้วแต่
เอาไว้ขวดหนึ่งเช้าไง ไปเล่นปลาเขาทำไมเล่นปลาหางนกยุงเขาเอ้ยเอ้ย
เออเออเออ
ไปยุ่งอะไรของเขาทมอน โอ้ยตัว ไปเทของเขาทิ้งลงไปสิไปเอาขนมไปเลือกขนมไป เลือกขนมเลยลูกไปไปเอาไหมขนมอ่ะ ไม่เอาขนมใช่ไหมวันเนี้ย นั่นแหละเลือกขนม ของเล่นไม่ต้องเอาขนมไปกินนะเอาช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ช็อกโกแลตห้าบาทแล้วเอาขนมไอติมด้วย
ช็อกโกแลตบอลไหม
ไม่อยากไปเยี่ยม
เอาบอลนั่นแหละเอากิน
ไปเยี่ยมผมได้เลย
อืม มะนาวยังไม่เอาไม่รู้จะทำอะไรกินหมดมะนาวมีอยู่ลูกหนึ่งอยู่
อะไรจับ
เดี๋ยวค่อยซื้อ
เมื่อวานไปดูแล้วเป็นไง เมื่อวานซื้อไอ้นี่เอ็กซเรย์ เห็นโครงกระดูก
แพ้
หายไปแล้ว